อริยสงฆ์แห่งบูรพาทิศ หลวงพ่อทรัพย์ วัดบ้านงิ้ว พระครูธรรมธนวัฒน์ เดิมชื่อทรัพย์ นามสกุลไพรวัลย์ เกิดณบ้านงิ้ว หมู่ที่ 5 ตำบลหนองกะขะ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2446 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 4 ปีเถาะ บิดาชื่อนายพร้า มารดาชื่อนางหมา นามสกุลไพรวัลย์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4 คน การศึกษาเบื้องต้นที่วัดบ้านงิ้ว เมื่ออายุครบ 21 ปี ได้อุปสมบท ณ วัดหนองแช่แว่น ตำบลมาบโป่ง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2467 โดยมีพระวินัยธรถัน วัดเครือวัลย์ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ มีเจ้าอธิการเขียว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสาย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ธรรมทนิโก หลังจากได้บวชเรียนแล้ว ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ โดยเคร่งครัด พ.ศ. 2475 ท่านสอบได้นักธรรมตรีที่สำนักเรียนวัดบ้านงิ้ว พ.ศ. 2477 เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านงิ้ว และเป็นพระครูปริยัติธรรมในสำนักเรียนวัดบ้านงิ้ว พ.ศ. 2482 เป็นกรรมการศึกษาประจำตำบลหนองกะขะ พ.ศ. 2484 สอบได้นักธรรมโทที่สำนักเรียนวัดบ้านงิ้ว และเป็นพระคู่สวดตาตั้งที่ 23/2474 และเป็นเจ้าคณะอำเภอ ตำแหน่งพระใบฎีกา พ.ศ. 2502 เป็นพระครูประทวนพระครูทรัพย์ พ.ศ. 2514 เป็นพระครูสัญญบัตร พระครูธรรมธนวัฒน์ พ.ศ. 2516 เป็นเจ้าคณะตำบลพานทองเขต 1 พ.ศ. 2517 เป็นพระอุปัชฌาย์ หน้าที่การงานและผลงานของหลวงพ่อทรัพย์ ท่านเป็นพระนักพัฒนาและปฏิบัติ โดยทุกๆวัน ท่านจะใช้เวลาทุกนาทีให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ไม่เคยปล่อยเวลาให้สูญเปล่าโดยไร้ค่า ทุกๆเช้าท่านจะปลุกพระและชาวบ้านบริเวณใกล้วัด ที่หน้ากุฏิท่านด้วยประโยคที่ว่า ตื่นแต่ดึกฝึกแต่หนุ่มย่อมคุ้มเมื่อแก่ แลก็กว้างทางก็มี ไม่ตื่นแต่ดึกไม่ฝึกแต่หนุ่มย่อมไม่คุ้มเมื่อแก่แลก็ไม่กว้างทางก็ไม่มี ด้วยประโยคนี้ที่ท่านกล่าวทุกๆวันผู้คนที่อยู่ใกล้บริเวณวัด จะจดจำได้ทุกวัน งานการปกครองเผยแพร่ศึกษา ท่านได้มีหลักในการดำเนินดังนี้ 1. วางรูปงานในด้านการปกครองสงฆ์ 2. สร้างความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะ 3. รักษาความสงบสุขและเป็นระเบียบเรียบร้อยในหมู่คณะ 4. แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อบุรพาจารย์ 5. สนับสนุนงานคณะสงฆ์ 6. รักษาผลประโยชน์ต่างๆให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ 7. ตั้งอยู่ในระเบียบแบบแผนขนบธรรมเนียมประเพณีในทางพระศาสนาด้วยดี 8. สนใจต่อกิจการด้านการสังคมสงเคราะห์ งานสาธารณูปการหลวงพ่อทรัพย์ท่านมีเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาและรักษาวัดวาอารามให้เป็นที่พึ่งทางใจของสาธุชนทั่วไป และเพื่อจรรโลงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสมกับเมืองไทยที่เป็นเมืองพุทธ ปูชนียสถานและเสนาสนะ ที่เป็นถาวรวัตถุมีปรากฏให้เห็นจนถึงปัจจุบันนั้นมีมากมาย โดยท่านได้ชักชวน นำคนที่มีกำลังศรัทธาให้มาช่วยเหลือพอจะลำดับได้ดังนี้ 1. ซ่อมแซมสร้างกุฏิขึ้นในวัดคิดเป็นราคาประมาณ 50,000 บาท 2. สร้างโบสถ์หลังเก่าราคาประมาณ 80,000 บาท 3. สร้างศาลาการเปรียญราคาประมาณ 30,000 บาท 4. สร้างพระป่าเลไลราคาประมาณ 100,000 บาท 5. สร้างโบสถ์หลังใหม่ราคาประมาณ 1 ล้านบาท นอกจากงานด้านก่อสร้าง ท่านได้บูรณะและปฏิสังขรณ์เสนาสนะในวัดของท่านแล้วท่านก็ยังได้ชักชวนสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นอีก2แห่งคือ 1. สำนักสงฆ์สันติวันตำบลหนองหงส์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีปัจจุบันได้เลื่อนจากสำนักสงฆ์สันติวันมาเป็นวัดหนองกาน้ำ 2. สำนักสงฆ์ห้วยมะระอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีปัจจุบันได้เลื่อนจากสำนักสงฆ์ห้วยมะระ มาเป็นวัดห้วยมะระด้วยเช่นกัน ตามปกติแล้วหลวงพ่อทรัพย์ท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บมีน้อย ท่านไม่เคยอาพาธถึงกับเข้าโรงพยาบาลเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเป็นผู้ที่มีความอดทนมาก แม้แต่อาการพาดเล็กน้อยๆท่านก็ไม่ค่อยฉันยาและรักษาตัว ต่อมาในวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2521 เวลาประมาณ 7 โมงเช้า หลวงพ่อทรัพย์ ท่านบอกศิษย์ใกล้ชิดว่า วันนี้ท่านปวดท้อง ท้องไม่ค่อยจะดี จนถึงเวลา 10 โมงเช้า บรรดาลูกศิษย์เห็นหลวงพ่ออาการยังไม่ดีขึ้น จึงได้นิมนต์หลวงพ่อพาไปส่งโรงพยาบาลชลบุรี ต่อมาอาการปวดท้องของหลวงพ่อ ท่านยังไม่ดีขึ้น ท่านได้บอกกับศิษย์ที่มาเฝ้าไข้ท่านว่า ให้พาท่านกลับวัดเถอะ ท่านไม่อยู่โรงพยาบาล บรรดาลูกศิษย์ได้ขอร้องให้ท่านรักษาตัวให้หายเสียก่อน แต่ท่านได้ย้ำคำเดิมว่าท่านไม่อยู่ ท่านจะไปวันนี้ เมื่อท่านพยายามลุกจากเตียง อาการอาพาธของท่านก็ได้ทรุดหนักลง จนถึงเวลา 17:45 น.ของวันเดียวกัน ท่านก็ถึงแก่การมรณภาพท่ามกลางศิษยานุศิษย์และหมอซึ่งได้รับการรักษาเยียวยาอย่างสุดตามสภาวะของสังขาร รวมอายุไขได้ 75 ปี 54 พรรษา หลังจากหลวงพ่อทรัพย์ท่านมรณภาพแล้ว กรรมการของวัดได้นำร่างของท่านมาให้ลูกศิษย์กราบไหว้ และนำร่างหลวงพ่อเก็บใส่โลงไว้ที่กุฏิของท่านเป็นเวลานาน1 ปี เก็บไว้1 ปีจึงจะทำการฌาปนกิจ ในช่วงเวลา1 ปีนี้ ทางคณะกรรมการได้เตรียมจัดงานและจัดทำหนังสืออนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพ โดยท่านองคมนตรีสัญญาธรรมศักดิ์ในสมัยนั้นเป็นพระประธานฝ่ายฆราวาส ก่อนถึงวันงานฌาปนกิจศพของหลวงพ่อ คณะกรรมการได้ทำการย้ายโลงท่านจากกุฏิไปไว้ศาลาเพื่อให้ศิษยานุศิษย์กราบไหว้ และไว้อาลัยท่านเป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่เปลี่ยนโลงใหม่โดยย้ายร่างท่านออกจากโลงเก่าเพื่อเปิดฝาโลงออก คณะกรรมการต่างตกตะลึงจังงัง เพราะร่างของหลวงพ่อทรัพย์ ท่านไม่เน่าเปื่อยและมีพระธาตุเกาะขาวทั่วตลอดร่างของท่าน ทั้งกลิ่นเหม็นก็ไม่มี ที่พิเศษกว่านั้นคือ ผมและเล็บของท่านได้งอกออกมาด้วย เมื่อเห็นดังนี้แล้ว คณะกรรมการวัดรีบประชุมปรึกษาและได้ข้อสรุปโดยได้ไปนิมนต์พระธรรมโกษาจารย์ เมื่อเดินทางมาถึงวัดบ้านงิ้ว ท่านได้พิจารณาร่างของหลวงพ่อทรัพย์ครู่หนึ่ง แล้วกล่าวว่าสมควรเก็บไว้ให้ลูกหลานบูชา เมื่อร่างจริงเผาไม่ได้ จึงต้องมีการเผาหลอก ในวันอาทิตย์ที่ 18 มีนาคม พ.ศ.
2522 ท่านองคมนตรีสัญญาธรรมศักดิ์ได้มาเป็นผู้จุดไฟพระราชทาน และได้เกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ขึ้น เกิดฝนตกฟ้าร้องอย่างรุนแรง โดยฝนตกหยุดแต่ในบริเวณวัดเท่านั้น และเมื่อคณะกรรมการวัดได้จุดธูปบอกกล่าวหลวงพ่อทรัพย์ ทั้งลมฝนและฟ้าร้องจึงสงบ ต่างเป็นที่อัศจรรย์แก่ผู้ที่มาร่วมงานในวันนั้น จากผลงานและคุณความดีต่างๆของหลวงพ่อทรัพย์ ได้เป็นที่ยกย่องและกล่าวขานกันมาเนิ่นนาน ไม่ว่าจะเป็นด้านปูชนียวัตถุและเป็นที่พึ่งทางใจ การสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อทรัพย์ บางรุ่นบางพิมพ์มีการสร้างน้อยมาก โดยเฉพาะเนื้อผง แต่ละรุ่นจะมีการทิ้งช่วงพศหลายปี เหตุเพราะไม่นิยมที่จะสร้างวัตถุมงคลให้บูชา ท่านมักจะสอนว่าไม่ให้ไปยึดติดกับวัตถุ แต่ว่าเหล่าลูกศิษย์ได้พยายามรบเร้าให้สร้าง ท่านบอกว่าท่านไม่อยากจะดัง เบื่อที่จะรับแขก อยากจะเอาเวลาไปทำประโยชน์อย่างอื่นมากกว่า เมื่อบรรดาลูกศิษย์รบเร้าและขอร้องท่าน หลายๆครั้งเข้า ท่านจึงยอมสร้างให้ แต่ว่าวัตถุมงคลของท่านในแต่ละรุ่นถ้าเป็นพระเนื้อผงแล้วจะมีไม่มาก เพราะท่านมีความละเอียดมากในการหาผงพุทธคุณ และจะกดพิมพ์ด้วยตนเองทุกครั้ง แม้แต่พระเนื้อดิน ท่านก็ได้พยายามรวบรวมดินเจ็ดป่าช้า ผสมกับผงพุทธคุณ ดังนั้นวัตถุมงคลของท่านจึงมากไปด้วยอิทธิฤทธิ์และพุทธานุภาพ โดยเฉพาะตะกรุดโทน เมื่อท่านสร้างวัตถุมงคล ท่านจะทำตะกรุดโทนควบคู่ไปด้วย แต่ว่าตะกรุดโทนของท่าน ผู้ที่เป็นฆราวาสน้อยคนที่จะได้ไว้ในครอบครอง เพราะท่านมักจะให้ตะกรุดโทนกับผู้ที่เป็นทหาร และตำรวจชายแดน ขนาดลูกศิษย์ใกล้ชิดบางคนยังไม่ได้ตะกรุดโทนของท่าน เหตุที่ท่านชอบให้ตะกรุดโทนกับทหาร เพราะท่านบอกว่าพวกเขาทำงานเสียสละเพื่อประเทศชาติ ก็ต้องให้ของดีเขา ชาวบ้านไม่จำเป็นต้องนำไปบูชา แค่พระเครื่องของท่านก็พอแล้ว ในขณะนี้ตะกรุดโทนของหลวงพ่อทรัพย์จึงเป็นของหายากยิ่ง แม้ในเขตพื้นที่ยังมีให้เห็นน้อย ส่วนด้านสนนราคาของตะกรุดโทนยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงกันใหญ่ เพราะผู้ที่มีไว้ในครอบครองต่างหวงแหนมาก ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นเปลี่ยนมือกันง่ายๆ เนื่องจากประสบการณ์นั้นมีมากมาย โดยเฉพาะความเหนียวและแคล้วคลาดนั้นเยี่ยมจริงๆ วัตถุมงคลของหลวงพ่อทรัพย์ที่กล่าวขานกันเป็นอันดับหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นตะกรุดโทน ในสมัยนั้นได้มีการทดลองวัตถุมงคลของท่าน โดยจะขอถ่ายทอดคำบอกเล่าของลุงสายใบทองแถม ได้เล่าให้ฟังว่า สมัย GI มาสร้างสนามบินอู่ตะเภา นายสนั่นทิวาวัน ในยุคนั้นได้ทำงานอยู่กับฝรั่งที่สนามบิน ได้ข่าวว่าหลวงพ่อทรัพย์ท่านสร้างวัตถุมงคลของท่านโดยเฉพาะตะกรุดของท่านดังมากจึงอยากจะหาตะกรุดโทนของหลวงพ่อทรัพย์ไปปล่อยให้พวกอเมริกันที่สนามบิน จึงเดินทางมาหาลุงสร้อย น้องชายของหลวงพ่อทรัพย์ เพื่อขอลองตะกรุดว่าจะแน่สักแค่ไหน ถ้ายิงไม่ออกยินดีจะขอบูชาในราคา 10,000 บาท ในสมัยก่อนถ้าเป็นสมัยนี้คงเป็นล้าน ลูกชายของลุงสร้อย จึงนำตะกรุดไปแขวนที่ต้นมะพร้าว นายสนั่นจึงทดลองยิงนัดแรก ยิงออกแต่ไม่โดนตะกรุด ลูกชายลุงสร้อยจึงกล่าวขออาราธนาบอกกล่าวหลวงพ่อก่อนแล้วค่อยให้นายสนั่นยิงใหม่เมื่อลูกชายลุงสร้อยทำพิธีเรียบร้อยแล้วนายสนั่นจึงได้ทดลองยิงเป็นครั้งที่สองแต่ลูกปืนไม่ออก นายสนั่นจึงกดไปอีก3 ครั้ง ยิงไม่ออกถึง3 ครั้งเมื่อเป็นเช่นนี้นายสนั่นจึงรีบเดินทางเข้าวัดบ้านงิ้วเพื่อมาขอตะกรุดหลวงพ่อทรัพย์ จากเรื่องเล่าสรุปแล้วนายสนั่นไม่ได้บูชาตะกรุดลุงสร้อยแต่กลับมาวัดบ้านงิ้วมาขอตะกรุดกับหลวงพ่อทรัพย์ ส่วนอีกรายหนึ่งนายสำรวยไพรวัน มีศักดิ์เป็นหลานหลวงพ่อทรัพย์ได้ไปทวงเงินจากเพื่อนเมียที่ยืมเงินของตนไปและได้เกิดมีปากเสียงกันขึ้น สามีของผู้ยืมเงินไม่พอใจจึงชักปืนขึ้นมานายสำรวยตกใจจึงวิ่งหนีสามีของผู้ยืมเงินจึงวิ่งตามไปและสับไกปืนไล่หลังมาตลอด แต่ว่าลูกปืนไม่ออกจนนายสำรวยวิ่งเสียหลักล้มลงสามีของผู้ยืมเงินจึงยืนคล่อมร่างนายสำรวยแล้วเหนี่ยวไกใส่นายสำรวยทันทีนัดเดียว แต่ว่าออก นายสำรวยถึงกับช็อกหมดสติไป ส่วนคนยิงก็วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงเพราะยังไงก็ไม่เหลือโดนยิงจ่อๆขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ววะ คนยิงรีบเก็บของย้ายออกจากพื้นที่ไปทันที หลังจากนายสำรวยรู้สึกตัวพบว่ามีรอยไหม้ที่ราวนมด้านซ้ายเป็นรอยไหม้ออกไปทางรักแร้ด้านซ้ายไม่มีรอยเลือดหรือบาดแผลใดๆในตัวเลยซึ่งขณะที่เกิดเหตุนายสำรวยมีตะกรุดหลวงพ่อทรัพย์เพียงดอกเดียว นอกจากตะกรุดแล้ววัตถุมงคลของหลวงพ่อทรัพย์ชนิดอื่นๆนั้นผู้ที่มีไว้บูชากล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าแคล้วคลาด และเมตตามหานิยมในการค้าขายสมัยที่หลวงพ่อทรัพย์มีชีวิตอยู่ปรารถนาจะสร้างอุโบสถให้สำเร็จ แต่ท่านมรณภาพเสียก่อน ในปีพ.ศ. 2521 หลวงพ่อบุญเรือนมหานาโมเจ้าอาวาสวัดบ้านงิ้วองค์ต่อมา ได้สร้างอุโบสถสานต่อเจตนารมณ์ของหลวงพ่อทรัพย์จนสำเร็จลุล่วงในปีพ.ศ. 2539 ซึ่งเป็นปีที่ฝังลูกนิมิตวัดบ้านงิ้ว ทางวัดได้สร้างวัตถุมงคลปลุกเสก มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับผู้ที่แขวนเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทรัพย์ปี 2539 ถูกยิงไม่เข้าเป็นที่เลื่องลือไปทั้งอำเภอพานทอง โดยวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้มีเกจิอาจารย์มาปลุกเสกมากมาย เช่นหลวงพ่อแร่วัดเสดสำราญ หลวงพ่อมหาสวัสดิ์สำนักสงฆ์เมาสุขา หลวงพ่อจ้อยวัดหนองน้ำเขียว หลวงพ่อโทนวัดเขาน้อยคีรีวันเป็นต้น